ฮิเมจิการันตีเข้ารอบ แปด ทีมวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นเช็คชื่อ วอลเลย์บอลหญิงไทย สู้ต่อ ฮิเมจิการันตีเข้ารอบ แปด ทีมวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นเช็คชื่อ วอลเลย์บอลหญิงไทย สู้ต่อลุ้นเข้าท็อป สี่ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกสิบแปด ควันหลงการแข่งแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอส วี ลีกญี่ปุ่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า วิกโตรนะฮิเมจิต้นสังกัดของชัชชุออนโมกศรีแพ้ให้กับควินซี่คาริยาของหัตถยาบำรุงสุข ศูนย์ถึงสาม แต่เนื่องจาก พี เอฟ ยู Blue Cat สะดุดพ่ายฮิซามิสึสปริงทำให้พวกเขายึดที่ เจ็ด เหนียวแน่นการันตีเข้ารอบแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนชิพแล้ว เจ็ด ทีมได้แก่ โอซาก้ามาเวลัส อันดับ หนึ่ง เอ็น อี ซี Red Rocket คาวาซากิ อันดับ สอง อัชราพร เดนโซแอริบี อันดับ สาม ซากะฮิซามิสึสปริง อันดับ สี่ ไซตามะอาเกโอเมดิก อันดับ ห้า โทเรแอโรชิกะ อันดับ หก วิกโตรนะฮิเมจิ อันดับ เจ็ด ชัชชุออน สำหรับ เอส วี League Women Championship สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า จะเริ่มแข่งขันในสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนเมษายนที่สนามเหย้าของทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ ส่วนรอบชิงชนะเลิศจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ที่อาริอาเกะอารีนาโตเกียวเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ลีกสมัยแรก ขณะนี้เหลือเพียงหนึ่งโควต้าสุดท้ายที่ยังต้องลุ้นว่าใครจะเป็นทีมสุดท้ายที่ได้เข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย